ก็ขออภัยเนาะแต่ว่า พี่วรินการกับพี่สอนนะเข้ามาแล้วเนาะยังมาเห็นแล้วก็แม่ปิยพร รอบแรกเนาะแม่เมนเนาะ อันนี้คืออยู่ในบ้าน แปลกมากทำไมไม่เห็นเมน ยายมาก็จะนั่งอีก10หนึ่งนะคะ ขึ้นน้อย มาวันนี้ลงแหละลง และยิ่งก่อนหน้าโน้นขึ้นดีนะขึ้นแต่ขึ้นดีแต่ไม่ได้เยอะนะขึ้นน้อยขึ้นดีหมายถึงว่าขึ้นทุกวันนั่นแหละ แต่ขึ้นน้อยค่ะอยู่ในสวนนี่เห็นทุกวันเลย ในสวนตอนเช้าเห็นทุกวันเลย หนูก็เปิดไว้แล้วหนูก็ซักผ้าแล้วก็คุยกับเพื่อนไปใกล้จะถึงก็ไม่ถึงเนาะถอยหน้าถอยหลัง ยินดีต้อนรับนะคะเนาะ คุณเกษินีก็ขอบคุณพี่มากๆเลย ตะกี้เพื่อนเข้ามาหลายท่านเนาะ อาจจะ <coughs> ลากันไปแล้วแต่เราไม่เห็นเนาะขอบคุณมากๆเลยเนาะอะไร แต่เมื่อเช้าขึ้นอยู่สวนเห็นเนาะ พี่จิรพาสก็เข้าไปหาหนูหนูก็อยู่ในป่ากล้วยนะพี่เนาะอยู่ในป่ายาง เข้ามามีเพื่อนเพื่อนโทรเข้ามา พอวางสายปุ๊บมันจะมีสัญญาณอะไรหรือเปล่าเนาะ นั่นแหละก็เห็นค่ะเห็นเมนเมื่อวานขึ้น3 รอบนะ ขึ้นรอบแรกก็ลงขึ้นรอบสองก็เน็ตหลุด 3-4 ครั้งเนาะ ก็ลงอีกขึ้น ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยเนาะวันนี้ สลับกันกับฟ้าร้องเสียงดังเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเมื่อคืนนี้ตื่นมาตอนเช้าคุณเกษณียังมาจะนั่งอีก3 นาทีนะ ทักทายเพื่อนอยู่เนาะ ตอนที่ยายมายลงไปอ่ะดูย้อนหลังนะ ก็เห็นเขาอยู่ตลอด ตอนนี้ถ้ายายมายไม่เห็น ขอบคุณมากๆเลย เมื่อวานไม่เห็น คือเม้นเขาไม่ไหลขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ใกล้จะถึงก็ไม่ถึงเนาะถอยหน้าถอยหลัง ยินดีต้อนรับนะคะเนาะ คุณเกษินีก็ เนาะหนูก็ไม่รู้จะคุยอะไรเมื่อเช้าเห็นดีนะพี่เนาะตอนอยู่สวนนะหนูเห็นหนูคุยกับเพื่อนสะดวกแบบ เพื่อนเมื่อวานเนาะเพื่อนก็แบบแต่ละคนเข้ามาเขาก็น่ารักกันเนาะ เขาก็ช่วยกันอันนั้นเนาะแบบ เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ไม่รู้เมื่อไหร่ชั่วโมงเนาะ คิดคนเดียวเล่นๆ ตรงริมโขง แม่ปิยพรก็อยู่ด้วยตลอดขอบคุณนะคะแม่ อีกนาทีน้ำโขงขึ้นจนจะท่วมแปลงผักหลังบ้านจะมีแปลงผักนะคะ แปลงผักริมโขงที่ว่า ตรงริมโขง แม่ปิยพรก็อยู่ด้วยตลอดขอบคุณนะคะแม่ อีกนาทีลมพัดลมพัดลมพัดแรง ใบไม้ปลิวมาเต็มหน้าบ้าน แล้วคราวนี้ก็ ต้นไม้บางก็40 นาทีคุณเกษณีตอนบ่ายยายไม้นั่ง40 นาที เพราะว่าไม่เห็นเม้นอย่างนี้แหละ ก็เลย เสียงรถก็เยอะเยอะเนาะ ยายไม้ก็ลืมปิดเสียงตอนแรกอะนั่งอยู่นอกบ้าน ตอนนี้มี3ดวงตานะคะเจ๊ไลแล้วก็ พี่จิรพาสคุณเกษณีถ้าเพื่อนคนไหนที่ยายไม้ ก็ขออภัยเนาะแต่ว่า พี่วรินการกับพี่สอนนะเข้ามาแล้วเนาะยายไม้เห็นแล้วก็แม่ปิยพร รอบแรกเนาะแม่เขาเนาะ หนูไม่เห็นเม้น2 วันแล้วป้าเพนวันแรกหนูไปเปิดอยู่สวนเนาะ เปิดอยู่สวนหนูก็เห็นปกตินะตอนเช้า ก็จะนั่งอีกครึ่งไม่ถึงครึ่งไอ้10 กว่านาทีนะพี่เนาะหนูก็จะลงแล้ว ให้นะคะเปิดบ้าน เพื่อจะ คือ นาทีเนาะ ไม่เป็นไรหรอกทุกคน นั่นแหละ อันนี้คือเป็นที่ระบบอะไรหรือเปล่าไม่รู้เนาะยังไงก็ไม่แน่ใจ ขอบคุณนะคะตอนนี้มี2ดวงตาเนาะคุณเกศ แต่เข้ามาเปิดในบ้านนี่2 วันแล้วหนูไม่รู้เป็นยังไง โทรศัพท์หนูไม่รู้เป็นยังไง ไม่เห็นเม้น2 วันแล้วในบ้านนะ เนาะหนูก็ไม่รู้จะคุยอะไรเมื่อเช้าเห็นดีนะพี่เนาะตอนอยู่สวนนะหนูเห็นหนูคุยกับเพื่อนสะดวกแบบ เม้นไม่ไหลคือนิ่งเลย แต่เห็นว่าเพื่อนเข้ามากำลังรับชมอย่างนี้นะมีเห็น เรียงอยู่แต่ว่าเราไม่เห็นแค่ สวัสดีนะคะคุณไพฑูรย์โกสะอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นแหละค่ะเรา ทำได้แค่นั้นเนาะ2 วันแล้วแต่เปิดอยู่เราก็อาจจะเปิดบ้านได้ไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะเปิดได้มั่งเปิดไม่ได้บ้าง อะไรอย่างนี้น่าคิดคนเดียว ก็น่าจะข้างหลังบ้านยายไม้เป็นฝั่งโขงเนาะทุกคนเนาะ ฟ้ามืดมาแล้วดำมาแล้วแต่ก็ยังไม่ตกตอนนี้นะคะ ตลอดเลย เตรียมของเอาไปขายหรือยังตอนนี้ โกสายาเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณไพฑูรย์เนาะ รับชมจากที่ไหนเนาะยายไม้ หลัง ก็มืดมาแล้วแต่ก็ น่าจะยังไม่ได้ตกตอนนี้หรอกเพราะว่ามืดเฉยๆเนาะยังไม่ตก ยายไม้ก็ลงเพราะว่ามันไม่เห็นเม้นเนาะ ฝนตกคุณอาวรเมื่อคืนนี้เมื่อวานร้อนร้อน 2-3 วันที่ผ่านมาเนาะ ร้อนมากๆเลยแล้วคราวนี้ ยายไม้ก็ไม่รู้จะสื่อสารกับเพื่อนแบบไหนเนาะก็เลย เอาครึ่งชั่วโมงแล้วก็ลง แล้วก็ค่อยไปตอบเม้นเพื่อนลงไปกับน้ำ ถ้าน้ำท่วมถึงนะแต่ละปีแต่ถ้าน้ำท่วมไม่ถึงก็ดีอยู่นะ ก็ไม่เป็นไร แต่ปีนี้ปิ่มๆแล้วมาอยู่ตลอดนะคะเนาะ แต่ก็ไม่หลุดนะเน็ตก็ได้อยู่ มีปลูกช่วงนี้ก็ปลูกโหระพาเนาะ ปลูกโหระพาปลูก แมงลักแล้วก็ปลูกกระตือนี้ฟ้าร้องมีลมแรงด้วยนะทุกคน ลม ตอนเช้านี่ยายมายตื่นมานี่ถนนหน้าบ้านมีแต่ใบไม้เนาะ ยังไม่ไปไหนเลยโอ้ยขอบคุณมากๆเลย <coughs> สลับกันกับฟ้าร้องเสียงดังเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเมื่อคืนนี้ตื่นมาตอนเช้าคุณเกษณียมาจะนั่งอีก3 นาทีนะเมื่อเช้าก็ดีๆอยู่นะ ดีมากเลยเมื่อเช้านี้4 นาทีแล้ว ที่สอง ไม่ได้ ก็เลยเอาแบบนี้แหละ พยายามหางานส่งนั่นแหละค่ะส่งงาน มีเพื่อนหลายท่านเลยที่อยู่เป็นเพื่อนแบบ ช่วยกัน ทักทายกันอย่างนี้ ดินเขาจะสไลด์ลงไปด้วยเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาอุ้มน้ำไม่ไหวแล้วเขาก็ถล่มลงไป แต่ว่าเป็นเฉ